สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับสำหรับ วันนี้นะครับผมก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ประจำเดือนกรกฎาที่กำลังจะมาถึงนะครับ เราลองมาดูกันหน่อยนะครับว่าสำหรับ คนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ย ช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะครับ การงานนะครับความรัก สุขภาพนะครับหรือว่าการเดินทางเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนนี้นะครับ เรามาดูใบแรกกันก่อนนะครับไพ่การเงิน โอ้โหไพ่การเงินนี่ได้อัศวินเลยนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ ดูแล้ว มีกำลังนะครับ ถ้า เป็นไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ดูแล้วน่าจะสบายใจนะครับความเป็นอัศวินเนี่ยก็แน่นอนเป็นคนที่ ทำมาหากินเก่งนะครับเป็นคนที่มองการไกลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหาเงินเก่งเก็บเงินเก่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนประเภทนี้นะครับตกในช่วงเดือนนี้เนี่ย ก็ถ้าพูดถึงเรื่องพื้นฐานการเงินเนี่ยสำหรับวันอาทิตย์เนี่ยไม่ลำบากนะครับเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ มีเงินใช้จ่ายได้ยังไม่ขาดมือนะครับยังมีสภาพคล่องในมืออยู่นะครับ ในทางกลับกันเนี่ย สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะมีรายได้ใหม่ๆไหลเข้ามาในมือด้วยในช่วงนี้นะครับก็ความแบบสวินเนี่ยมันมีความ มีกำลังอยู่แล้วในช่วงเดือนนี้นะครับในเรื่องของการเงินปัญหาที่เคยมีอยู่ในอดีตก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับก็จะแก้ไขได้ในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าดีครับในเรื่องของการเงินนะครับยังมีความก้าวหน้านะครับหรือปัญหาที่มีก็แก้ไขได้ส่วนเรื่องสภาพคล่องยังดีอยู่ยังมีกินมีใช้ได้ยังไม่ขาดมือในช่วงนี้นะครับ เรามาดูการงานกันบ้าง แหม ไพ่ นะครับเงินไปอยู่ที่งานงานไปอยู่ที่เงินนะครับ ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการงานนะครับส่วนหนึ่งเหรียญเนี่ย เหรียญเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการเงินแหมแต่ไม้กับเหรียญเนี่ยมาสลับตำแหน่งกันแต่ไม่เป็นไรก็ให้ผลดีทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพูดถึง การงานนะครับการงานก็ยังมีพื้นฐานที่ดีอยู่นะครับเลขหนึ่งหมายถึงการเริ่มต้นนะครับสำหรับท่านใดที่ถูกพักงานนะครับหรือว่าตกงานอยู่อันเนี้ยให้ผลดีอาจจะ ได้งานในช่วงเดือนนี้หรือกลับเริ่มต้นกลับมาทำงานหรืองานที่มีปัญหาอยู่นะครับจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นในช่วงเดือนนี้นะครับแต่ถ้าคนที่มีปัญหานะครับเดือนนี้ก็ถือว่าสบายใจได้นะครับในเรื่องของการงานนะครับบางคนบางท่านเนี่ย ก็อาจจะมีลาภเกี่ยวกับเรื่องของทำงานอยู่ดีๆก็ฟุกได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้ย้ายงานไปทำในสายงานที่ตัวเองชอบนะครับและมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ถือว่าดีครับในไพ่ หนึ่งเหรียญนะครับถึงไพ่เนี่ย จะดีทั้งเงินและงานเนี่ยแต่ก็ ต้องไม่ประมาทนะครับเพราะว่านี่เป็นแค่หนึ่งองค์ประกอบพื้นฐานดวงอย่างที่ผมบอกหลายๆท่านนะครับอันนี้มันเป็นแค่หนึ่งองค์ประกอบพื้นฐานดวงเท่านั้นเองนะครับเราจะ ยึดอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ของชีวิตเลยไม่ได้นะครับเราก็ต้องไปดู อันอื่นให้มันครอบคลุมซะก่อนนะครับ โดยเฉพาะเนี่ย ถ้าจะดูยาวๆนิดนึงนะครับ ผมก็แนะนำให้ไปดูดวง 12 ราศีโบราณนะครับ ก็ ไปไล่กันนิดนึง ไปหัดไล่กันหน่อยว่าเราอายุเท่าไหร่นะครับ แล้วไปตกอยู่ในตำแหน่งไหน และตำแหน่งนั้นเนี่ยมันให้ผลดีหรือว่าร้ายกับเรายังไงนะครับ ก็อันนี้จะอยู่กับเราไป 12 เดือนเลยนะครับ ให้ผลระยะยาวทั้งปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันดูไม่ยากครับ ลองไปดูกันนิดนึงนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นคลิปที่ ผมทำขึ้นมาคลิปของใครที่ทำขึ้นมาก็ได้นะครับ ลองไปหัดไล่ดูกันนะครับ อันนี้ดูเองครั้งเดียวไปเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถเอาวิชาเนี่ยไปดูให้เพื่อนๆรอบข้างได้ อันนี้ผมบอกได้เลยว่า มีความแม่นยำค่อนข้างสูงในชีวิตนะครับ ในปีนั้นๆ ลองไปหัดดูกันนะครับ แล้วก็ลองไปสังเกตใช้กันดูนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่อง ความรักกันบ้าง เอ้าโหเลขหนึ่งขึ้นคู่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีถ้ามีเลขหนึ่งขึ้นคู่นะครับ แต่ว่าเป็นหนึ่งดาบหนึ่งดาบเนี่ยมันเป็นอุปสรรคนิดนึงนะครับ ใน ถ้าพูดถึงพื้นฐานครอบครัวเนี่ยมันก็ดีอยู่นะครับหนึ่งดาบเนี่ยมันถึงจะเป็น อาวุธเป็นอุปสรรคเนี่ยแต่หนึ่งดาบเนี่ยมันไม่ได้ถึงกับหนักหนานะครับ ครอบครัวเนี่ยถือว่ายังมีความราบรื่นอยู่นะครับเดือนนี้แต่ก็อาจจะมีความกระทบกระทั่งกันบ้างในเรื่องของอารมณ์ในช่วงเดือนนี้นะครับเล็กๆน้อยๆจุกๆจิกๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราระมัดระวังเรื่องของอารมณ์หรือว่าความคิดเห็นที่ ไม่ตรงกันบ้างในช่วงเดือนนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาร้อนมาเราก็เย็นนะครับเดือนนี้มันถึงจะไม่เกิดปัญหานะครับในบางคนเนี่ยอาจจะ มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวหรือความรักนะครับ คนที่ ยังไม่มีแฟนนะครับ อาจจะมีเรื่องตัดสินใจแต่งงาน แต่ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะต้องคิดเยอะหน่อยในช่วงเดือนนี้นะครับไพ่หนึ่งดาบถึงจะมีอุปสรรคนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีความพยายามถือว่ามีโอกาสนะครับ คนที่ยังไม่มีคู่ หรือกำลังแอบชอบใครรักใครอยู่ ก็ขอให้มีความพยายามเท่านั้นเองนะครับ ผมเชื่อว่าไพ่มีโอกาสถึงจะเหนื่อยนิดนึงก็ตามนะครับ ก็ถือว่าดีครับหนึ่งดาบเนี่ยถึงจะเป็นไพ่ที่มีความหมายเป็นอุปสรรคนะครับ แต่ว่ามันเป็นอุปสรรคแค่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีอะไรที่มันดูรุนแรงในช่วงเดือนนี้เรื่องของพื้นฐานครอบครัวหรือความรักนะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะครับ ไว้นิดนึงเท่านั้นเองนะครับ อ่ะมาดูเรื่องของ สุขภาพนะครับ แล้วก็การเดินทางกันบ้าง โอ้โห จริงๆแล้วเนี่ย Magician เนี่ยก็ถือว่าเป็นเลขหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่เป็นหนึ่งในชุดของเขาเรียกอะไร Major นะครับ เพื่อหนึ่งดาบหนึ่งเหรียญเนี่ยมันจะอยู่ในชุด Minor นะครับเพราะเป็นเพื่อสัญลักษณ์ของอาวุธเป็นสัญลักษณ์ของเพื่อ สี่สัญลักษณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นอยู่ในชุด Major ก็เป็นเลขหนึ่งเหมือนกัน จริงๆแล้วก็เหมือนกับได้เลขหนึ่งถึง3ใบนะครับ แต่ก็ ถือว่าเป็นไพ่ที่ มีกำลังค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพสบายใจได้ครับเดือนนี้ก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีคนที่มีโรคประจำตัวนะครับก็ขอให้ดูแลตัวเองดีๆนะครับ มีเกณฑ์ที่จะปรับตัวดีขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับไพ่มีกำลังนะครับก็ต้องพูดไปตามนั้น ก็ อุบัติเหตุในเดือนนี้ไม่มีนะครับในเรื่องของการเดินทางนะครับการเดินทางก็ดูแล้วไม่ได้มีอะไรที่มันหนักใจในช่วงเดือนนี้ก็ยังเดินทางคล่องอยู่นะครับเป็นคนที่จัดสรรเวลาดีนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับถึงไพ่รู้สึกว่าดวงของคนที่เกิด ในวันอาทิตย์เนี่ยจะมีพื้นฐานที่ค่อนข้างแข็งในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ มันดูดีไปทั้งหมดเลยแต่ว่าต้องไม่ประมาทอย่างที่ผมบอกเพราะเราไม่ได้มีพื้นฐานดวง ที่เป็นวันเกิดนะครับเป็นองค์ประกอบของพื้นฐานดวงอย่างเดียวเรายังมี อีกเยอะแยะมากมายนะครับมีปีชงมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับเราก็ต้องมาดูว่าน้ำหนักมันไปในทางไหนนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับก็มีความสุขนะครับและมีเงินมีทองใช้ไปตลอดปีนะครับวันนี้ผมก็ ต้องขอลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ